ก็รวบรวมผักเลยนะคะ ในหม้อนี้ก็คือจับฉ่ายค่ะ เราก็รวบรวมผักไม่ว่าคะน้ากะหล่ำปีนะคะ หรือว่าจะเป็นขึ้นช่ายนะคะ เห็ดหอมแครอทนะคะ บรรดาแม่บ้านที่ซื้อตุนนะคะ วันนี้คุณหมีก็เหมือนกันค่ะ เป็นแม่บ้านที่ชอบซื้อตุนนะคะ ผักทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ วันนี้เราจะเป็นเมนูจับฉ่ายหม้อใหญ่เลยค่ะกำลังเดือดๆเลยนะคะ สำคัญคือเมนูนี้เนี่ยคุณหมีจะเจียวตัวเห็ดหอมนะคะ แล้วก็เพิ่มพริกไทยดำเลยค่ะ เราไปเจียวให้หอมๆใส่ลงไปนะคะ ก็ปรุงรสตามชอบใจนะคะ แต่เมนูนี้ต้องบอกก่อนนะคะ มังสวิรัติล้วนๆค่ะ ก็คุณแม่บ้านตู้เย็นเรามีอะไรผักๆทั้งหลายแหล่นะคะ จับลงหม้อแล้วก็ก่อนที่เราจะต้มเป็นจับฉ่ายนะคะ เราก็เอาไปผัด กระทะร้อนๆนะคะ ผัดผักทุกชนิดก่อนเอาลงไปต้มนะคะ น้ำแกงเราก็จะมีตัวหัวไชเท้ารองลังไว้ก่อนเลยค่ะ ต้มไว้เดือดๆก่อน แล้วก็ผักทุกชนิดก็ไปผัดผ่านไฟสักหน่อยก่อน แล้วค่อยเอาลงมาต้มรวมกันนะคะ เมนูนี้เป็นจับฉ่ายมังสวิรัตินะคะ ใส่พริกไทยดำลงไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ